สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสวนบัวหลวงพันไม้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็มีไม้ด่างนะคะ จะมีทั้ง2รายการ2อย่าง <laughs> พูดผิดนะคะนะคะเนาะนี่เลยนะคะ มีทั้งไม้มงคลอโกนิมานะคะ สายพันธุ์ต่างๆนะคะ สายพันธุ์ใหม่นะคะ แล้วก็จะมี ไม้ด่างนะคะโอ้มีสันด่างสวยเนาะยิ่งโตยิ่งสวยนับวันยิ่งสวยนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นไม้สวยมากๆเลยนะคะ
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ หนูจะมาช่วยคุณแม่ค่ะ
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ หนูจะมาช่วยคุณแม่ขายของค่ะ
ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนค่ะ
1 ต้น 2ต้นค่ะ อุดหนุนแม่หนูด้วยนะคะ
<laughs> น่ารักจังเลยลูก
1 เด้อ2 เด้อนะคะ
ยิ้มเจยกันค่ะ ยิ้มเจยก่อนค่ะ
ยิ้มหล่อหนูเป็นผู้ชาย
ก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ต่างๆนะคะ ก็มีจันนาคนะคะ เสน่ห์จันทร์เงินนะคะ กวักมรกตดำนะคะ ฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ 19 ใบ นี่นะคะ เซเลนก็ยังอยู่นะคะนะ Pink Princess Marble นะคะ กวักมรกตด่าง สวยๆนะคะ อันนี้ชอบมากเลยนะคะ กุ้งเอ็กทอทัมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวลองน้องแอนแป๊บนึงนะคะ อันนี้กวักยอดทองนะคะ ภูฉลุ
เอาโกนี้มากกว่านี้
สวยมากๆเลย ไปค่ะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอไปเปิดที่อโกนิมาเลยแล้วกันนะคะ อโกนิมานะคะ มีน้อยแต่มีนะ อันนี้ขันหมากราชาแดงนะคะ แดงสมชื่อ
กระซิบนะคะว่าอโกนิมาเป็นของแอนนะอุดหนุนแอนด้วยนะคะไม้ด่าง โชคกระชับเป็นของพี่กิฟแต่ว่าอโกนิมาเป็นของแอนนะเอ็นดูแอนด้วยนะคะลูกค้า มา เหมือนเดิมนะคะขันหมากราชาแดงนะคะ
เอ็นดูแม่ค้าตัวเล็กๆค่ะแม่ค้าตัวเล็กๆ
ราคาน่ารักมาก250 บาทนะคะน้องมีหน่อนะคะมีหน่อ2หน่อ3หน่อเลยนะคะลูกค้าขา
ตัวนี้เป็นฟอร์มกอง
ใดๆก็คือสีน้องสวยน้องจึ้งมากนะคะอ่ะอันนี้แอนเปลี่ยนกระถางขาวให้นะคะลูกค้า
250บาทขันหมากราชาแดง
มีกระถางเดียวนะคะ250 บาทจ้า ต่อมาตัวนี้ เป็นอโกตัวใหม่นะคะสีหวานมากลูกค้า น้องชื่อธรรมระ ธรรมระ สวยมากดูสี นะคะ อ่ะ
ชมพูหวานๆ
อันนี้ให้ไปกระถางละ250 บาทนะคะ
250 บาท
สวยจัง สวยมากต้นนี้มีหน่อแล้วนะคะกระถางนี้มีหน่อแล้วนะ อ่ะใครไวใครได้นะคะตัวนี้ กระถางละ250 บาทจ้ะ ราคาแบบน่ารักเบาๆนะคะต่อมา ตัวนี้รวยล้นฟ้าชมพูนะคะหรือว่าเลกาซี่ ชมพูนะคะอันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะมี3ต้นในกระถางเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะคะตัวนี้ให้ไป250 บาทเหมือนกันนะคะ250 มีกระถางเดียวนะคะ มีอย่างละ1อย่างละ2กระถางประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะอโกลนีมา ต่อมา อันนี้ สมบัติสยามนะคะ เป็นกอเหมือนกันนะคะอยู่ในกระถาง
ใบกลม
อันนี้เปลี่ยนกระถางให้นะคะ ลูกค้าขาอยู่ในกระถาง10นิ้วเนาะ สีขาวแบบนี้สวยๆ ได้ไปก็เอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าความสวยทำให้แล้วอ่ะ เอาไป280บาทจ้า นะคะ
อโกนิมานะคะน้องเป็นไม้มงคลเนาะช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะใครที่หาของขวัญให้แบบ ให้ญาติให้เพื่อนอะไรอย่างงี้นะคะต้นไม้มงคลเป็นอีกอย่างหนึ่งที่กิฟแนะนำนะคะเนาะเอาไปผูกโบสวยๆใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วตัวนี้สวยมากนะคะสีแดงแบบแดงสดแดงแบบ
สมบัติสยามน้องน้องมีชื่อที่เป็นสิริมงคลนะคะนะเอาแบบ
จึ้งเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
1ต้นเนี่ยเขาขายกัน อันนี้เป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะ 1ต้นเนี่ยมีขายกัน200-250
อืม
บาทแน่นอนนะคะ แต่ว่าวันนี้ทำเป็นกอให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเอาไปแบบเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลย280 บาทราคาเบาๆน่ารักน่ารักนะคะ
280 บาทนะคะ
อ่ะต่อมาดูกระถางนี้น่ารักมาก เข่งส่งแบบนี้เลยนะน้องเข่งนะคะ มิ่งมงคลนะคะ ชื่อน้องนะคะ ชื่อแบบเพราะมากนะคะ น้องจะออกเป็นแบบ สีชมพูนะคะ
สายหวานสายหวาน
จึงมากใจหวาน อ่ะอันนี้ขอ250 บาทนะคะ ส่งทั้งแบบนี้เลยนะคะลูกค้าคะ
250 บาท <chuckles> ส่งทั้งเข่งไปเลยค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ เป็นฟอร์มกอมี 4ต้น5ต้นในกระถางเลยนะคะ
กอใหญ่มากอืม อืม
จุกๆนะคะ
เท่าไรนะ
250 บาท
250 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ถูกมากนะคะ
มิ่งมงคล
มิ่งมงคล
อ๋อชื่อดีมาก
ต่อมาตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมอ่ะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปเอาชื่อก่อน
อะมาค่ะ
ตัวนี้ได้ชื่อน้องมาแล้วนะคะ มหาเศรษฐีแดงนะคะ
มหาเศรษฐีแดง
ตัวนี้ น้องแทบจะเป็นตัวกายแล้วลูกค้าดูสีชมพูแบบสวยมากนะคะ อ่ะ อันนี้ทำเป็นกอให้นะคะ มีประมาณ1 2 3 4 5 มี5ต้นในกระถางนะคะนี่ก็ เดี๋ยวให้ไปราคาพิเศษ เอาไป280 บาทพอ
280 บาทไม้ฟอร์มกอราคาไม่ถึง1,000
280 บาท
บาทค่ะ
อยู่ในกระถางขาวนะ
<chuckles> สวยมากกระถางขาวนะคะไปเป็นของขวัญปี่ใหม่ได้เลยบอกเลยสวยจริงอะไรจริงนะคะ
ใช ได้ไปคือไม่ต้องทำอะไรแล้วไปตั้งสวยๆที่บ้านได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูสีน้องเข้ากับกระถางมากนะคะ
อืม
อันนี้เชียร์นะคะ จึ้งมากชื่อก็เพราะนะคะ
เอาของฉันก็คือไปแบบข้างหลัง
ฮะ
มา
สีชัดไหม โอเค ต่อมาอันนี้เดี๋ยวพักอโกนิมาไป ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้ราคาแบบพิเศษพิเศษเลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับร่มญี่ปุ่นนะคะ ฟอร์มกอน้องมี2ต้นในกระถางนะ แล้วฟอร์มสวยมากลูกค้าขา วันนี้ให้ไป350 บาท
อา
พอนะคะ มีแค่4กระถางนะคะ ลูกค้า อ่ะ อันนี้ก่อน 350 บาทกระถางที่1ฟอร์มกอสวยมาก ได้ไปนะคะ เปลี่ยนกระถางขาวได้เลยนะ บอกเลยว่าจึ้งมาก ลายน้องแบบสวยเนาะ เป็นแบบ เป็นลายพรางอะลูกค้า นะคะ สวยมาก กระถางที่1 อันนี้กระถางที่2นะคะ กระถางที่ 2
กระถางที่ 2ฟอร์มใหญ่มากสวยมาก
ใช่ค่ะ สวย บอกเลยว่าสวยทุกกระถางนะคะ ร่มญี่ปุ่นไซส์ใหญ่ๆนะ
ไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีของแล้ว
หมดแค่นี้นะคะ
ค่ะ
350 บาททับ3นะคะ
อืม
สวยมาก 350 บาททับ4
จำได้ว่าตอนนั้นเรามาขายต้นเล็กนิดเดียวเองเนาะอันนี้กอใหญ่มาก
ใช่ ตอนนั้นมาขายรู้สึก 250 บาท ต้นเดียวนะต้นเดียวนะคะลูกค้าแต่อันเนี้ยต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะ
อืม ต้นละ 250
แล้วก็น้องไม่มีของแล้วนะคะ หมดแค่นี้จริงๆนะ เพราะว่าค่อนข้างทำจำนวนยากจริงๆตัวเนี้ย
ค่ะ
แต่ใครที่ได้ไซส์นี้ไปถือว่าโชคดีมาก
ถือว่าคุ้มค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อมา ตัวนี้แอนจะเก็บไม้มงคลที่แอนชอบจริงๆนะคะ มาเนาะ มาแบ่งปันนะคะ แล้วก็เป็นราคาเบาๆนะคะ อ่ะ อันนี้ประกายเพชรนะคะ เป็นฟอร์มกอ อันนี้แอนทำให้นะ จริงๆน้องก็มาต้นเดียวแหละ แต่ต้นเดียวรู้สึกว่าถ้ามาขาย 150 ราคาก็ยังสูงไปเนาะ แต่อยากให้ลูกค้าแบบได้สวยๆ แล้วก็ราคาเบาๆเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ฟอร์มกอ 3 ต้นในกระถางนะคะ อันนี้เอาไป 280 บาทนะคะ เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมาก 1 ต้น 150 ถ้า 3 ต้นก็ 450 แล้ว แต่วันนี้ 280 บาทถูกมากนะคะ กระถางขาว ต่อมาน้องคนนี้เคยขายน้องคนนี้ราคาสูงมากตอนนั้น ไทเกอร์นะคะ น้องจะเป็นไม้แบบใบใหญ่ๆ สีหวานๆ สวยมากนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ทำให้เป็น 2 ต้นในกระถางนะ อันนี้เอาไป 280 บาทเหมือนกันนะคะ
280 บาท
ล่าสุดที่แอนขายไปก็ต้นละ 350 อะลูกค้า แต่วันนี้ได้ไป 2 ต้นละ 280 บาท ก็คือถูกมากนะคะ ถูกสุด
อืม
ๆ นี่อีกตัวหนึ่งที่แอนชอบเหมือนกันนะคะ โฟเซน เอาไป 250 เป็นกอนะคะ 3 ต้นในกระถางนะคะ จะปีใหม่แล้ว หาของขวัญให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้สวยมาก สวยจริงกระดูกแบบชมพูนะคะ ขอใบแดงๆ จึ้งมากอันนี้ มิราเคิลนะคะ มิราเคิลเป็นกอ2ต้นในกระถางแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะ
อโกนิมามิราเคิลนะคะชื่อของน้อง
ใช่ค่ะ มิราเคิล
ค่ะ
ชื่อน่ารักดีเนาะอ่ะ280 บาทจ้า
280 บาทนะคะสำหรับมิราเคิลนะคะ อันนี้ก็จะมีไม่ได้มีจำนวนนะคะ มีอย่างละ1กระถางนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ มีอย่างละ1กระถาง
เนาะเพราะว่าน้องแอนเอามาจับเป็นทำเป็นกอ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่นะคะ
ใช่
เอาเป็นแบบฟอร์มกอไปเป็นของขวัญปีใหม่จะสวยกว่า
แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะมีแค่กระถางเดียวจริงๆแล้วก็จะหา2หา3เนี่ย หาให้ไม่ได้แล้วนะคะ
<chuckles>
ไม้ไม่มี
คือหมดแล้วหมดเลยค่ะแค่นั้นค่ะ
หมดแล้วหมดเลยค่ะ ต่อมาอันนี้จะมีแบบที่เป็นกอแล้วก็ต้นเดี่ยวก็มีนะ อันนี้น้องสยามคอมแพค
อืม
นะคะ280 บาทฟอร์มกอ
สวยมาก
กระถางขาวใหญ่ๆนะคะอันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ก็เลยจะเก็บมาเยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าจริงๆตัวนี้น้องจะไม่ใช่ฟอร์มแบบเป็นต้นใหญ่เนาะ น้องจะเป็นแบบไม้เหมือนไม้แคะลูกค้า
ไม้เล็กไม้เล็กค่ะ
ไม้แคะน่ารักนะคะอ่ะสยามคอมแพคกอ280
ราคา 280 บาทนะคะ
จ้า ต่อมา Orange Gold Star สวยมาก
ชื่อดีมากนะคะ
แต่น้องก็ออกเป็นส้มๆ ออกเป็นส้มๆสนิมส่นิมอ่ะ
ใช
อันนี้สวยมากจริงๆลูกค้าคะ
อืม
อันนี้ก็มีกระถางเดียวเหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้ให้ไป350
350นะคะสำหรับ Orange Gold Star นะคะ
ใช่อันนี้ยังเป็นไม้ใหม่อยู่นะคะ
ค่ะ
ยังมีจำนวนที่มันไม่เยอะ
อืม
นะคะ350ต่อมาตัวนี้กลาย พิงนามา ปานามา
พิงค์ปานามา
พิงปานามา กลาย ตัวนี้เป็นตัวกลายนะคะ ดูสีน้อง เนี่ย
สวยมากค่ะ สวยจึ้งมาก
หวานมากนะคะแผ่นนี้ให้ไป มีกระถางเดียวเหมือนกันนะคะ หาไม่ได้แล้ว เอาไป250 บาทนะคะ
250นะคะ พิงค์ปานามาไกลนะคะ
ใช่
ลูกค้าดูแล้วก็จดชื่อด้วยนะคะเนาะแล้วก็โทรเข้ามาสั่งซื้อกับกิฟได้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะแปะเบอร์โทรแล้วก็ LINE ID ไว้ให้นะคะ เบอร์โทรศัพท์สามารถเพิ่ม LINE ได้เลยนะคะเนาะแล้วก็โท่รเข้ามาสอบถามหรือว่าจะทัก
ใช
LINE เข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะอ่ะ ต่อมาเลกาซี่ขาว
Legacy ขาว
ที่ไม่ขาว <laughs> เลกาซี่ขาวที่ไม่ขาวนะคะอ่ะแต่น้องสวยมากนะคะ
<chuckles> ที่สวย อืม
น้องจะออกเป็นก้านส้มนะคะ
อืม
ตัวนี้
อ่ะ
ไม่ใช่ก้านส้มสิเขากระดูกส้มนะคะ
อืม
แล้วก็เขาจะมีความประกายส้มๆหน่อยๆ อันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าขาใบแข็งหนาอ่ะอันนี้ให้ไปกระถางละ250 บาทนะคะ
อืม
นี่ราคาแบ่งปันจริงๆนะคะอโกนิมาคลิปแรกจะให้ราคาแบ่งปันไปนะคะ ต่อมา มูนไรท์มูนไรท์ มูนไลท์ต้นใหญ่ๆนะคะ
สวยมาก
ฟอร์มสวยๆ มีไม่เยอะนะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้ได้มาแค่2กระถางเอง จริงๆอยากเอามาเยอะมาก เพราะว่าน้องสวย แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่เราชอบส่วนตัวเลยนะ จำได้ว่าก่อนที่จะเลิกขายไปรู้สึกว่าจะขายอยู่400-500นี่แหละประมาณนี้ แต่วันนี้ราคาแบบเบามาก ราคาน่ารัก มี2 กระถาง
ใบของเขาจะเป็นใบห่อๆนะคะ ใบใหญ่ๆห่อๆ
ใช่เหมือนถ้วยอะลูกค้า อ่ะ อันนี้ให้ไปกระถางละ250นะคะ ขอ250บาท มูนไลท์
อโกนิมามูนไลท์250 บาทค่ะ
ต้นใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์นะคะ อันนี้ เอาไปเลยลูกค้าขาคุ้มมาก ใครจะซื้อคู่ได้นะ ซื้อคู่ไปเลย เพราะว่าน้องอ่ะมีความสวยที่แตกต่างกันออกไปเนาะ อันนี้มันจะออกเป็นแบบ
ใช่
ออกเป็นชมพูอ่ะ ลูกค้าสวย
จริงๆมีจำนวนค่ะ
250 บาท
แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยค่ะ อันนี้เราก็จะคัดที่มันสวยๆมาแล้วมาให้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ที่สวยๆนะได้มาแค่2กระถางจริงๆนะคะ
จ้ะ ไป
อ่ะ 2กระถางเอาไป ถ้าใครรับ2กระถางนะคะ ก็ให้ราคา500แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกระถางขาวเป็นกอให้ได้นะคะ ใครอยากทำกอบอกได้เลย อ่ะ ต่อมาตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ไม่ลืมชื่อ สวยหวานจัง อ่ะ ตัวนี้น้อง
จำได้แล้ว <chuckles> น้องชื่อว่าพิงกี้พายค่ะ
พิงกี้พายนะคะ โอ้สวยมาก อันนี้สวยหวานมาก ลูกค้าค่ะ
แม่ค้ามีการแบบ
หวานหยดย้อย
ค่ะ มีแบบ error นะคะ มีช่วงแบบช็อตฟีลนิดนึง่นะคะ
ใช เพราะว่าเราไม่ได้ขายไม้นาน มันก็จะมีลืมบ้างอะไรบ้าง <laughs> อ่ะ
เออ ลืมมานิดๆหน่อยๆนะคะ ลูกค้าใครที่รู้จักก็พิมพ์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาบอกกิฟได้นะคะเนาะ
ใช่ พูดคุยกันได้นะคะใน
ค่ะ
เม้นต์
อ่ะ
อ่ะ
ไป
พิงกี้พาย อันนี้ทำเป็นกอให้นะคะ อันนี้ขอ280แล้วกันนะคะ
พิงกี้พาย280 บาทจ้ะ ได้ 2ต้นในกระถางนะคะ
สวยมาก
ตกต้นละ140
ใช่
บาท ถูกค่ะถูก
ต้นละถูกมาก พิงกี้พายมีอยู่2กระถางนะ
โอ้ยนี่สวย
น้อง
อันนี้ก็สวย
อันนี้สวยอันนี้เป็นต้นใหญ่อันนี้ขอ
อันนี้ต้นใหญ่
อ่ะ ราคาเท่ากันลูกค้าคะ
อ่ะ 280 บาทนะคะ
เอาไป 280 บาทเท่ากันนะคะ อ่ะ ต่อมา อันนี้หวานมาก หวานจริงอะไรจริง Star Velvet Star Velvet
อโกนิมาสตาร์เวลเวทนะคะ
อันนี้ขอ250ยังไม่มีจำนวนนะคะ ตัวนี้ไม้แบบมีน้อยมาก
ค่ะ ไม้ใหม่เป็นอโกนิมาตัวใหม่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ Star Velvet 250 บาทจ้ะ หวานจริงหวานหยดย้อยมาก ต่อมา อันนี้ชอบส่วนตัวอีกแล้ว หลักชัยขาวที่ไม่ขาวนะ <laughs> ออกสีส้มๆอีกแล้วนะคะกระดูกส้มๆสวยมากอยู่ในกระถางขาวแบบนี้บอกเลยว่าอุ้ยทำไมจึ้งน้องจึ้งจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยสวย อืม
หลักชัยขาวอันนี้แอนให้ไปราคาพิเศษจริงๆนะคะเอาไป250 บาท
อืม250 บาทนะคะสำหรับหลักชัยขาวสวยๆนะคะใครที่ชอบอโกนิมาแบบคือมองแล้วสบายตาอันนี้กิมแนะนำนะคะหลักชัยขาวค่ะ
250 ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ส่งทั้งกระถางแบบนี้นะคะ
ค่ะส่งทั้งกระถางทุกอย่างค่ะ
ค่ะไม่ได้เคาะรากส่งนะคะ
อืม
อ่ะต่อมา อันนี้ <laughs> ก็เป็นไม้ที่แบบเราไม่ค่อยเจออะ เนาะได้มาแค่กระถางเดียวนะคะเป็นกอแบบ พรึมมากนะคะ แคทเธอรีน
อืม
<laughs> แคทเธอรีนฟอร์มกอ
แคทเธอรีนนะคะอโกนิมาแคทเธอรีนฟอร์มกอราคา
250
250 บาทจ้าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ราคาน่ารักมากสวยหวานนะคะ
อืม
ต่อมาอันนี้คุณน้อง ฟอร์จูน
ฟอร์จูน อืม
หน่อมาแล้วนะคะ
ซื้อเนาะซื้อหนึ่งได้แถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะตัวนี้ฟอร์จูนอืม
ใบเขาแบบสวยดีนะ ใบสวย ใบเขาแบบสวยๆแปลกๆดีอันนี้ขอ
อืม
ราคา250จริงๆจำไม่ได้ด้วยนะคะว่าตัวเองอะซื้อมาเท่าไหร่ แต่ก็ขายไปก่อน
อืม
<laughs> แบ่งปันลูกค้าไปก่อนนะคะใครที่เห็นแล้วชอบฟังราคาไม่ เอาจริงๆอะถ้าเราชอบนะคะ ไม่มีคำว่าแพง
อืม
<laughs> นะคะจัดไปเลย250 บาทนะคะ Fortune ต่อมาอันนี้อลาดิน อุ้ยแทบจะเป็นตัวกายแล้วลูกค้าค่ะสวยมากมีแค่หนึ่งต้นนะคะมีแค่หนึ่งกระถางจริงๆสีแบบนี้ถามว่าน้องมีจำนวนไหมอะไรน้องมีจำนวนนะแต่ว่าสีแบบนี้ ไม่มีมีหนึ่งกระถางนะคะมาเดี๋ยวให้ราคาพิเศษวันนี้
อืม
ให้ไป150 บาท
อาลาดิน150นะคะมีต้นเดียวนะคะค่ะ
150 บาท ใช่ค่ะอยู่ในกระถางขาวแบบ
ค่ะ ไป
สวยอะ น่ารัก อะไรอีกสยามคอมแพคต้นเดี่ยวอันนี้สีสวย สีสวยมากลูกค้า
ราคา
อันนี้ต้นเดี่ยวเอาไป180 บาท
กระถางละ180 บาทนะคะสำหรับสยามคอมแพคต้นเล็กนะคะ
อ่ะ
กระถางเล็กกระถางเล็กพูดผิด <chuckles>
กระถางเล็ก
อืม
180 บาททับ2เมื่อกี้1นะคะ2 อ่ะแบ่งปันแค่นี้
โอเคค่ะไปเดี๋ยวไปต่อกันที่กุหลาบนิดนึงนะคะเพราะว่ากิ๊บมีกุหลาบมาประมาณ10กระถางสวยๆเลยค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นกุหลาบ
กุหลาบ 108 พันปี
พันปี
อันนี้เป็นกุหลาบ
<laughs> โอ้ดอก น้องดอกหอมนะคะตัวนี้นะ ดอกมีกลิ่นหอม
ตัวนี้จะเป็นไม้ดอกแบบของต่างประเทศจริงๆ
อืม
แล้วก็ออกดอกทั้งปี
อันนี้ปลูกแด ดได้
ปลูกแดดร้อยได้เลย
ไม้แดดได้นะคะไม้แดดปลูกลงดินตากแดดได้เลยนะคะกลางแจ้งได้เลย
ใช่
<chuckles> สับสน <chuckles>
แต่ว่า บ้านเราเอาจริงๆบ้านเราแดดมันแรงเนาะขอแบบในร่มลำไรมีร่มนิดนึงให้น้องก็ได้นะคะตัวนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขอราคา
กระถางใหญ่มี2ต้นในกระถางนะคะ
ใช่ค่ะ เอาไปอันนี้ขอ
ดอกสีนี้ เห็นไหมดอกของเขา
มีกระถางเดียวนะคะอันนี้ ราคาน้องค่อนข้างสูงอยู่มันก็
เอ้ยขอโทษนะคะ
ไม่ ได้เอามาเยอะ
พูดผิดค่ะอันนี้ไม่ใช่กุหลาบพันปีนะคะอันนี้คือดอกคาเมเลียไม่ใช่กุหลาบพันปีค่ะ
ค่ะ
ขออภัยค่ะแม่ค้าพูดติดๆขัดๆกิ๊บต้องขออภัยนะเพราะว่ากิ๊บไม่ได้ อยู่ในวงการต้นไม้มาสักพักหนึ่งก็จะมีหลงๆลืมๆบ้างนะคะแม่ค้าพูดติดๆขัดๆอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะดูให้จบคลิปก่อนนะคะเพราะว่าต้นไม้กิ๊บขายให้ราคาคือน่ารักมากๆนะคะไม่ได้บวกกำไรอะไรเยอะมากมายเลยค่ะ
ใช่
นะคะ
อันนี้ขอราคา เท่าไหร่ดีอ่ะ
คาเมเลียนะคะคาเมเลีย650 บาทนะคะกระถางใหญ่เนาะมี2ต้นในกระถางนะคะปกติต้นเดียวเขาขายกันอยู่ที่450ถึง490เนาะอันนี้
ใช่ค่ะ
ได้2ต้นในกระถางแทนตั้ง นี่นะคะได้2ต้นนะคะตั้งให้เห็น เห็นไหมคะมันจะมี2ต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะคาเมเลีย650 บาทจ้าไป ต่อไปนะคะเดี๋ยวไปที่มุมกุหลาบนะคะอ่ะ มาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบหรือว่าโกศลนี่เราก็ขายนะคะ
<chuckles>
มา ขอเป็น
กุหลาบ อันนี้น้องจะออกเป็นสีชมพู
อันนี้เป็นชมพู ชมพูแบบนั้นเลยอ่ะซูมไปเลยค่ะ
หวานๆ ชมพูแบบนี้ นะคะ ชมพูหวานๆแบบนี้เลย
อันนี้มีแบ่งปันหนึ่งกระถางนะคะสีนี้
โอ้คือกอแน่นมากนะคะกุหลาบอันนี้เอาไปปลูกลงดินก็ได้เหมือนกันนะคะ
เป็นกุหลาบแคะนะคะ250 บาท อ่ะทับหนึ่ง
ค่ะ
สีชมพู ดูพุ่มน้องจึ้งมาก
นั่นชอบกระถางนั้นมากเลยอะ
แล้วก็สีนี้อ่ะให้ดู
โอ้โฮดอกตูมเต็มเลยอันนี้ไปถึงลูกค้าบานพอดีเลยนะคะโอ้โฮดูดอกตูมเต็มเลย
สีน้องแบบ ออกเป็นส้มๆแดงๆเหมือนสีแสดประมาณนี้สีแสดนะคะแล้วดูตุ่มน้อง
ใช่ๆ อืม
เยอะมาก
ใช่ตุ่มดอก อันนี้ได้มาแค่กระถางเดียวอะเสียดายมันไม่มีของ
250 บาท ใช่สีนี้น้องไม่มีนะคะ250
ค่ะ
บาททับ2นะคะ ดูต้น คือน้องอยู่แดดร้อยได้เลยนะคะแต่ว่าขยันรดน้ำหน่อยนะน้องชอบกินน้ำทุกวันนะคะ
ค่ะ อา ไม้แดดคือต้องรดน้ำทุกวันค่ะไม้ร่มรำไรนะคะ2-3วันรดน้ำทีหนึ่งได้ค่ะอะมาต่อมา
ต่อมาสีแดงปล่อยสีแดงให้
อืม
พุ่มสวยทุกกระถางนะลูกค้าขา250 บาท ทับ3 ต่อมา ตัวนี้เป็นสี
แดงอีกแบบหนึ่ง
แดง สีแดงออกชมพู ไม่ใช่แดง จะบอกว่าแดงสดก็ได้นะ ตัวนี้เป็นสีแดงสดเนาะ
อืม
นี่ อันนี้มีกระถางเดียวเหมือนกันนะคะ สีนี้ เอาไป250 บาท 250 บาททับ4ใครอยากเหมาเหมาได้นะคะกุหลาบ ต่อมา
สี่กระถาง1,000
สีนี้อันก็มีแบ่งปันให้แค่1กระถางนะคะ ถ้าตัวไหนจริงๆน้องสวยทุกกระถางแหละ แต่ว่ากระถางนี้น้องบานไปเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวแอนเก็บไว้ก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ให้ไป250 บาทเหมือนกัน250 บาททับ5นะคะ ต่อมาสีเหลือง สีเหลืองมีอยู่1กระถาง 2กระถางไหม1 กระถาง
หนึ่งกระถาง
มีอยู่1กระถางนะคะ สีเหลือง250 บาท250ทับ6นะคะ สีเหลืองทับ6นะ เนี่ยดูสีน้องสวยมากนะคะ ใครจะเหมาทั้งหมดเลยก็ได้นะ <laughs> ยินดีมากนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวเนี้ยนะคะ
ใช่
ตัวนี้จะเป็นสีเหมือนเบอร์2เลยนะคะ อ่ะ250 บาททับ7นะคะ อ่ะ แล้วก็สีแดงกระถางสุดท้ายนะคะ มีอยู่ทั้งหมด8กระถางนะคะ250 บาททับ8
โอเคค่ะ
สีแดงสวยมาก พวกนี้ส่งทั้งกระถางเหมือนเดิมนะคะ ส่งทั้งกระถางเลย
ส่งให้ทั้งกระถางเลยค่ะกุหลาบสวยๆนะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะโกศลนะคะรัตนโกสินทร์มีอยู่สองกระถาง
อันนี้จะไม่ใช่สาวเชียงใหม่นะคะ จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะรัตนโกสินทร์
น้องแค่แบบหน้าคล้ายกันนะแต่ตัวนี้จะเป็นรัตนโกสินทร์นะคะ
อืม อืม
เป็นทรงพุ่มนะคะ ไม่ใช่กอนะ แต่ว่าไม้เขาเป็นทรงพุ่ม
อืม
อยากยกมากแต่ว่ามันหนักมาก
<chuckles>
นะคะลูกค้า
อ่ะยกหนึ่งกระถางยกหนึ่ง อ่ะมา
นี่
ค่ะรัตนโกสินทร์นะคะอันนี้กิฟให้ราคา350บาทนะคะ
ยกนานไม่ได้หนัก
เพราะว่า อันนี้ต้องส่งแยกนะคะใครที่จะเหมาสองต้นกิฟมีแค่สองต้นนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น
อันนี้ส่งได้ที่หนึ่ง
โกศลตัวเก่าไม่มีจำนวนนะคะเนาะคือไปเห็นกับชาวบ้านก็เลยขอแบ่งซื้อเขามานะคะ350 บาทนะคะ อ่ะสองต้น700บาทนะคะมีแค่นี้นะคะโกศล
น้องหนักมากนะ
รัตนโกสินทร์เป็นไม้แดด100%เลยค่ะนะคะปลูกลงดินได้เลยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ
ปลูกหน้าบ้านนี่สวย
ค่ะ
ต่อมาตรงนี้นิดนึง
มา ต่อมานะคะ
อันนี้ไม่ขาย
<chuckles>
โป๊ยเซียน
โปเซียนน่ารักน่ารัก
ไม้ที่แบบ
อืม
เป็นไม้ขายดีตลอดกาลอ่ะตัวเนี้ย
อืม
เอาไปกระถางละเท่าไหร่ดี
โปเซียนกระถางละ120 บาทจ้ะกระถาง8 นิ้วอืม
120 บาทนะคะ มีสีชมพูหวานๆนะคะ
จ้ะ ค่ะ
สีชมพูสวยทุกกระถางลูกค้าค่ะคละกันไปเลยนะคะ
สวยทุกกระถาง <chuckles> ใครจะเหมาเหมาได้นะคะ <chuckles>
ต่อมาตัวนี้
อ่ะ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เบญจมาศเงิน
เบญจมาศเงินค่ะ
เริ่มมีตุ่มดอกน้องมาแล้วนะคะ ตุ่มดอกเริ่มมีมาแล้ว ดอกน้องจะออกเป็นสีเหลืองนะคะ ลูกค้าขา
อา
อันนี้สวยมากเป็นไม้แดด 100% เหมือนกันนะคะ
มีอยู่ 3กระถางนะคะ
อ่ะ ให้ไปกระถางละเท่าไหร่ดี
200 บาทจ้ะเบญจมาศเงินจ้ะ
กระถางละ 200 บาท เบญจมาศเงินสวยมากนะคะ
อืม
ต่อมาอุ้ยตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เพชรน้ำหนึ่ง เป็นหมากผู้หมากเมีย เพชรน้ำหนึ่ง
อืม
เป็นไม้แดดร้อยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้
กัดสีสวยมาก
อันนี้เปลี่ยนกระถางให้นะคะ ลูกค้าขาแล้วก็ทำเป็นกอแบบแน่นให้ เป็นกระถาง 11 นิ้วนะคะ ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะ อันนี้ขอไปในราคา 350
350 บาทนะคะหมากผู้หมากเมีย
350 บาท
ค่ะ
นะคะ นี่มีอยู่2 กระถางแค่นั้นเองนะ
กระถางที่ 1
อันนี้ เลี้ยงไว้แข็งแรงแล้วนะคะ
หมากผู้หมากเมียกระถางที่2
นี่
อืม
สวย ซื้อคู่กันได้นะ คู่กันเอาไป700
ค่ะ
บาท ส่งให้ฟรีค่ะ
ค่ะ สนอะไรคะ
อันนี้ อะไรนะสนสีทอง
อืม
สนสีทอง เวลาอยู่แดดเขาก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ เป็นไม้แดดร้อย แต่ถ้าอยู่ในร่มเขาจะกลืนเขียวนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง 11 นิ้วเหมือนกัน โอ้โหพุ่มใหญ่มาก
สวยมากนะคะสนสีทองราคา
ยิ่งอยู่แดด
ใช่ยิ่งอยู่แดดยิ่งสวย
ยิ่งสวย อันนี้ขอราคา 350 บาทเหมือนกัน
350 บาทนะคะมีแค่2กระถางแบบนี้
มีแค่2 กระถางนะ อันนี้ก็คือเอามาแบ่งปันลูกค้านะคะ
อืม
สวยทั้งสอง
นี่นะคะ
อันนี้จะส่งแยกให้นะ มันจะส่งรวมกันไม่ได้นะคะ
อืม
ถ้าลูกค้ารับก็คือต้องส่งแยกออก
อันนี้ก็จะส่งแยกนะคะกล่องละ 1ต้นนะคะเราจะไม่ได้ผูกไปรวมกันนะคะเพราะว่าค่อนข้างหนักนะคะโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวคลิปนี้กิ๊บจะขอปิดคลิปที่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดยังมี
อย่าเพิ่งปิด <chuckles> ไม่เอาอย่าเพิ่งปิด
<laughs> อีกนิดนึงเดี๋ยวขอนิดนึงค่ะ
มีอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งขออีกนิดหนึ่ง
ขออีกนิดนึง มาตรงนี้
อะไป พาเข้ามา พาเข้ามาในบ้านค่ะเมื่อกี้ร้อนมาก <chuckles> ไม่ไหว
อ่ะ ตัวนี้ อันนี้เป็นไม้ที่แอนชอบตลอด เวลามีน้องมาต้องได้เก็บมานะคะ โบตัน
ดอกโบตัน
ดอกโบตันช่วงนี้ดอกน้องจะดอกเยอะแล้วก็กำลังบานนะคะ สวยมากแล้วก็มาปีนี้ราคาไม่แรงนะ ราคาไม่แรงมาก 250 บาท
250 บาทนะคะสำหรับโบตันสวยๆนะคะ
กระถางละ 250 บาท ใช่ ได้ไปตั้งโชว์สวยๆได้เลย เพราะว่ากระถางเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
250 บาท มีสีขาวกับสีแดง มีแค่อย่างละ2กระถางนะคะ ลูกค้าขา นี่จริงๆไม่ใช่ว่าเอามาแค่นี้นะแต่ว่าข้างบ้านเขามาเก็บไปหมดแล้วนะคะ
แดงบานเย็นนะคะแดงบานเย็น <chuckles>
สวยมาก
ค่ะ
มีสีแดงกับสีขาวนะคะ ลูกค้าขา สวยมาก
จริงๆจะทันลงคลิปหรือเปล่าลูกค้าจะมาเอาไปก่อนหมดเนี่ย
<laughs>
<chuckles> ลูกค้าในบ้านอ่ะโอเคค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็มีกล้วยไม้นะคะ
อย่าลืมอุดหนุนกล้วยไม้แอนด้วยนะ ตอนแรก คิดว่าจะมาเก็บเองนะ แต่ว่าน้องสวยอะถ้าลูกค้าอยากได้ก็แบ่งปันไปให้นะคะ
ค่ะ จ้ะ
อ่ะ
ไป
คู่ละ150 บาทนะคะ
คู่ละ 150 บาท
จะมีค่าส่ง80 บาทนะคะสำหรับกล้วยไม้นะ
ค่ะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะก็ ใครที่อยากได้อะไรก็เดี๋ยวโทรเข้ามาเนาะเดี๋ยวกิ๊บจะแปะเบอร์โทรกับ LINE ID ไว้ให้นะคะนะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะส่วนลูกค้าเก่าก็จะรู้วิธีการสั่งอยู่แล้วเนาะนะคะชอบต้นไหนก็ทักมาได้เลยนะคะต้นไม้กิ๊บราคาน่ารักค่ะไม่แพงเกินไปเลยนะคะเนาะราคาแบบ
สวยจังเลยสีนี้
ค่ะแบ่งปันกันเลี้ยงเลยนะคะโอเคค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ